เอามาดูควันหลงครับผมหลังจากจบภารกิจ การกู้รถตีดินตีนตะขาบ ของทีมงานเสียปอน ต่อไปจะเป็นการออกจากพื้นที่ครับ รถเกี่ยวไปก่อนเลยต่อเจริญการช่าง นี่คือการถอนกำลังครับหลังจบภารกิจ ตามไปด้วยรถวินครับเจ้าขวัญใจสบายชาวนาทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรี ภารกิจยกพลขึ้นบก หลังจบงาน ส่วนทางด้านรถตีดินครับ คันที่ติดลมนะครับพิกัดบ้านหนองหิน ตำบลหนองแรด ดอนแรดครับ อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็จะ มีการเปลี่ยนคาร์ดนะครับคาร์ดหมด คาร์ดหมดตัวเดินเนี่ย ล้อไม่เดินเลยครับ จอดไว้ตรงนี้ครับ และนี่ก็คือร่องรอยของภารกิจ จมอยู่ตรงนี้ครับเป็นสระเก่า นะทวนนิดนึงเป็นสระเก่า รถตีดินมาตีดินเพื่อเตรียมนา ในการปลูก ปลูกข้าวนะครับ ทำนาปัง นี่แหละครับลากจากจุดนี้ครับ ขยับไปอยู่นู่นครับ ประมาณห้าหกช่วงตัวครับ ภารกิจนั้นก็ ดุเดือดเกือบครึ่งชั่วโมง เฉพาะคัดเอาเนื้อเนื้อนะครับ ไปนู่นแล้ว
เอาจังซี่ซะอ้าย
มึงจะไหวคุณ
งานงานเฮาก็แล้วแล้วล่ะ
เออ
เอาจังซี่นะเอองานเด้อ
ว่า
เฮ้ย มื้อเช้าเด้อเอา เอาภาษาเอาเงินเขาไปให้
เอาคุยกัน ค่อยคุยกัน
สิไปทำบุญได้อยู่วัดบ่ หลวงพ่อเราบ่ใส่เงินดอก ทำบุญกับน้องกับนุ่งนี่ก็ได้ เออ
ตัว
ก็ก็มาบูซ่ามาใส่เราอะ ช่วงล่างเลย
เสียไปใส่รถห้างนะเออ
นี่หมอได้ได้เกียร์ชนเกียร์สองลูกเลย ตัวตัวเกียร์กลางมัน
เกี่ยวกับบูซ่ามาเพื่อน
รุ่นรุ่นนี้เขาไปซื้อแล้วเนาะรุ่นนี้
แม่นบ่ครับ
เออ ซื้อมันบ่ขังตัว
อ้วนเหนียว
เออ
ต้องต้องบูชาเอาป่ะป๋า
แม่นพระพระก็ต้องรุ่นเก่าเลยจังขัง
อ่า
เออ
ไอ้ป้อง เจ้าท่านกับข่อยนี่เจ้าทำมาค้าขึ้นนะครับ ก็บ้าดีดี
<laughs>
คักก็ถวายกับกองกฐินเจ็ดกองบ่ได้ ดีเลยท่านกับน้องกับนุ่งโอ้มันได้กินได้ยากเลยนี่แม่เห็นเด้เห็น
เออ
เฮ้ย
บ่เออ
ไอ้พระสมปองกะซึกอะไรเป็นทิศอะไรไปเฮียนมาแต่ไสล่ะ
<laughs>
คำบอกมันคือเสียนี่เด้
อีดีเลยป้องท่านกับน้องกับนุ่งนี่อีนี่เจ้าเฮ็ดบุญกฐินเจ็ดกองก็บ่ท้อท่านกับข่อยเด้อีดีเลยป้อง อ้าวโอ้มันนี่ พาลูกน้องทำมาหากินน่ะคนใหม่คนไหลคนใหม่เขาเผาถ่านเผาหยังไปเลย เออแม่นบ่ ปัญหามื้อรถซ่อมเนาะโอ้ย
อ่า
กันบ่ได้พื้นกับ
วินสิ่งบ่วินสิ่งบ่
กันบ่ได้พื้น
คนคนสิ่งบ่
กันบ่ได้พื้นกับบ้านกูนี่บ่
คนกับซิ่งด้วยกันครับ
คนกับสิ่งคือกัน
ได้ดอกเออ
แมนซิ่งซิ่งแห้ง
โอ้โอ้
<laughs>
คนนี่สิ่งก็วินอีกได้ว่าติ
ซิ่งกอซิ่งกอ
เออพี่ ไปพิจารณาเบิ่งมื้อนี้
อืม
นี่บ่ไอที่ว่าเหมือนตัวนี้เลยใช่ไหม
บ่บ่กะลักษณะแบบนี้
คล้ายๆแบบนี้
อ่าแต่สิบอกตัวนี้เพิ่นสิเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดจังซี่ดอก
อ๋อ เป็นพื้นเรียบอยู่
มันยังเป็นสนิมอยู่
เพื่อนเพื่อนมาในอันเดียวกันนะในชุดเดียวกัน
เออแบบนี้แหละแบบนี้
อืมอ๋อ แบบนี้
อ่าลักษณะแบบนี้ตัวตัวนี้เลยล่ะ
ครับ
มีของล็อกของหยัง
อืม มีของหลอกแต่ว่าสิบ่มีพวกนี้ คือชุดนี้เขามาเฮ็ดเอาไหม
แม่นลักษณะแบบนี้เลย จังว่าบูชากับอ้ายเพิ่นนี่นะให้อ้ายเพิ่นทานให้แหน่อ่า
นี่ครับ ที่ช่างอุ้ยจะบูชานะครับ
บูชาเสียปอง
นี่ขอกันเนี่ย
เออ
ค่าลากครั้งนี้ช่างอุ้ยบอกไม่เอาอะไรมาก เอาไว้นี่แหละ พื้นเรียบนี่แหละ
เอาก็สิ สมนาคุณเพิ่นอยู่ดอกบ่เอาซื่อๆ
เนี่ยบ่ มันมาสุดนี่บ่ป๋า ป๋าฮอดนี่บ่ ฮะป๋า
ฮะ
มันมาฮอดนี่แม่นบ่
เจ็ดบ่สุดสุดเลย
สุดคุณเลยสุดคุณเลย
เจ็ดเมตรกว่าเกือบแปดเมตร
โอ้เราก็มาหักลงเองตินี่
แม่น
อ๋อ มาถึงนี่ แล้วก็มาหักลงทำเทรลเลอร์เอง
เดี๋ยวต่อไปรัตนาต้องร่วมเป็นทีม
หัวลากคันซีนี่ช่างอุ้ยมีแล้วครับ ขาดแต่พื้นกระบะ จะมาทำเทรลเลอร์ รถวิน อีกไม่นานเราก็คงจะได้เห็นครับ จุดที่ติดลมนั้นเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับ ห้ามเข้าโดยพลการเด็ดขาดนะครับผม ต้องได้รับการอนุญาตก่อน เสียปอน
ครับผม
อนุญาตไหม
อนุญาตครับ
อ๋ออนุญาตแล้วนะครับ ไปได้ไปได้ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนบกเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไปล้างรถอีกรถก็ลากไว้วางพี่ใหม่นี่คักเด้อเราไปล้างเองมันล้างใหม่แล้ว ล้างให้แล้วล้างเองเลย
ตอนเสียปอน เสียปอน
ครับผม
ย่ามเกี่ยวได้เอารถรถเกี่ยวมาเกี่ยวบ่
เดี๋ยวครับ
ปักปักท่งไว้ในเด้อล่ะจะไปลงหลุมเก่าบ่ได้เด้ เอิ้นสั่งอุ้ยคือเก่าเด้
เดี๋ยวเอาไปลงไหมเอามาหลากไหม
เตี้ย
ครับ
เออ
จังเดี๋ยวถ่ายคลิปดูดู
เนาะ จักพ่อกันดูเนาะ
ยังพอกันดู ยังพอกันดู
นี่ครับดวงตะวันใกล้จะรับขอบฟ้าแล้ว จบสิ้นภารกิจนะครับสี่ขุนพลรถบิน ช่างอุ้ยช่างตองช่างบอยป๋าเส นะครับดุเดือดเลย ในคลิปที่ผ่านมา คลิปนี้ก็เป็นควันหลงครับภารกิจหลังจบ การกู้นะครับ ขึ้นมาอยู่บนฝั่งปลอดภัย ในส่วนของ รถตีดินนะก็จะมีการตรวจเช็ค แล้วก็ลุยต่อไป อ่ะสำหรับผมก็ ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพูดจากันหลังไมค์ก่อน คลิปหน้าก็มาดู รถบินขึ้นเทรลเลอร์แล้วกันครับ สวัสดีครับ